มาดู 3 ข้อของอิงฟ้าที่อิงฟ้าอยากทำให้สำเร็จ ข้อแรกไปเที่ยวรอบโลก slash เกี๊ยว หมายความว่าเอาไปด้วย
ใช่
โอเคไปด้วย
อยากเอาเกี๊ยวไปด้วยค่ะ
ข้อที่ 2 คือ ปลูกบ้าน ต่างจังหวัดและ slash อะไรอ่ะ ปลูกสวนผักใช่ไหม
ปลูกผักทำสวนค่ะ
<laughs> ผมพยายามอย่างยิ่งยวดนะอิงฟ้า
ค่ะ
ข้อ 3 คือมีบ้านที่ต่างประเทศเดาว่าสวิตเซอร์แลนด์
อืม
อือหือ
ใช่ไหมครับ ไปเที่ยวรอบโลกกับเกี๊ยว ปลูกบ้านต่างจังหวัด มีบ้านที่ต่างประเทศ เล่ามวลรวมให้เราฟังหน่อย ของสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จ
หนูว่าในปัจจุบันของหนูอะหนู complete ทุกอย่างแล้วหมายถึงว่าหนูอยากเป็นนักร้องหนูก็มีเพลงละเป็นนางงามหนูก็มีมงละ เป็นนักแสดงเราก็ได้รางวัลการันตีละว่า ถึงแม้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้มา2รางวัลในปีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน complete ของเราแหละ แล้วก็มองตัวเองว่าเราจะทำอะไรต่อไปโอเคธุรกิจมันก็คงยังต้องมีแหละแต่ว่า
อืม
อาจจะเป็นธุรกิจที่ตัวเราเองเราไม่ได้ทำให้เป็นครอบครัว
อืม
เพราะ เหมือน เราตอนนี้คือโหยหาสิ่งที่ เราโหยหามาตั้งแต่เด็กอะแล้วมีโอกาสที่จะได้ทำตอนนี้ก็คืออยากไปเที่ยว
อืม
อยากใช้ชีวิตที่ตอนเด็กเราไม่ได้ใช้ อยากไปดูโลกข้างนอกว่าเป็นยังไงอยากแบบ ไปดูผู้คนไปดูแบบแฟชั่นไปดูอะไรก็แล้วแต่ธรรมชาติที่เราไม่เคยเห็นอยากทำให้มัน complete ให้หมดสักทีเพราะตอนนี้คือในด้านการงานคือ complete แล้วเหลือแค่การใช้ชีวิตให้มีความสุข
อืม
หรืออนาคตที่มองไว้ก็คือหลังจากเราได้เที่ยวแล้วเราก็อยากมีบ้านที่แบบเป็นบ้านต่างจังหวัดที่เราแบบสามารถปลูกผักทำสวนได้คือหนูเป็นคนชอบกินผักมาก แบบให้มันมีพื้นที่ area ให้เราได้ <laughs> เก็บผักทำสวนอะไรอย่างเงี้ย
มีคน confirm ว่า ชอบกินผักมากมีคน confirm
แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยค่ะความสุขของหนูที่รอให้มัน
อืม
complete
<coughs> พอฟัง